อาการนอนกรนนะคะ นอกจากปัญหาเรื่องของเสียงดังรบกวนแล้วนะคะ อาจเป็นสัญญาณของภาวะหยุดหายใจขณะหลับค่ะ หากมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับเกิดขึ้นหลาย ๆ ครั้งนะคะ ก็อาจทำให้การนอนของเราไม่มีประสิทธิภาพส่งผลให้เกิดโรคตามมาได้หลายอย่าง อาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ลักษณะอาการที่ใช้สังเกตนะคะ ว่ามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ ก็คือในขณะที่หลับอยู่อะค่ะ มีลักษณะเหมือนอาการสำลักนะคะ หายใจติดขัด หายใจแรงเหมือนขาดอากาศหายใจนะคะ หรือว่าในช่วงที่ตื่นเช้ามานะคะ ในช่วงระหว่างวันเนี่ยมีลักษณะง่วงมากผิดปกติค่ะ การรักษาอาการนอนกรนนะคะ และภาวะหยุดหายใจขณะหลับมีได้หลายวิธีด้วยกันค่ะ ตั้งแต่การใช้เครื่องอัดอากาศแรงดันบวก การผ่าตัด หรือว่าการใส่อุปกรณ์ในช่องปากค่ะ ซึ่งแพทย์เฉพาะทางด้านการนอนหลับนะคะ จะเป็นผู้ที่ตรวจวินิจฉัย แล้วก็ให้ทางเลือกในการรักษาที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ในช่องปากนะคะ มีชื่อเรียกว่า Mandibular Advancement Device หรือว่าที่เรียกว่า MAD นะคะ ตัวเครื่องมือก็จะให้คนไข้ใส่เฉพาะเวลานอนค่ะ มันจะช่วยยื่นขากรรไกรล่างมาทางด้านหน้านะคะ ช่วยเปิดทางเดินหายใจส่วนบนให้กว้างขึ้นนะคะ ช่วยลดความดังแล้วก็ความถี่ของการเกิดเสียงกรนได้นะคะ แล้วก็การที่เราเปิดทางเดินหายใจส่วนบนให้กว้างขึ้นค่ะ ก็จะช่วยลดการอุดกั้นของทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้ค่ะ